มาติดตามกันนะคะกับซีรีส์ LOL ชีวิตคิดบวกค่ะ อ่ามาความสนุกของเบื้องหน้าซีรีส์ LOL ชีวิตคิดบวกกำลังจะได้เห็นกันในคืนนี้ทางช่อง True for You แล้วค่ะ แต่เบื้องหลังความสนุกสนานความซี้ของนักแสดงไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อย่างโบ๊ทนิธิศฝนนลินทิพย์หรือว่ารุ่นเล็กอย่างโซ่และแคท เอ เอฟ เก้า เรียกได้ว่าป่วนไม่แพ้กัน งานนี้ก็เลยมีภาพยืนยันความสนุกสนาน ความวุ่นวายอลวนของพวกเขามาให้ได้ดูกันค่ะ
อาจารย์ดาวิดมาช่วย
ในเรื่องต้องคุมเด็กครับ แต่ในอ่านอกนอกเรื่องเนี่ย เด็ก ๆ ต้องคุมผมนะ <laughs> ก็ชอบชอบจริงๆนะสนิทกันมากแล้วก็ชอบชวนกันเล่น อย่างโซ่เนี่ยในในกองเขาจะเป็นคนที่แบบ hyper เขาจะแบบร้องเพลงและเต้นตลอด ถ้าเกิดว่าเขาร้องขึ้นมาเนี่ย ผมก็ต้องตาม ถ้าเขาเต้นเนี่ยผมก็ต้องเต้นด้วย เขาเป็นลูกศิษย์ผมผมก็ต้องผลักดัน เมื่อเขา dance ผมก็ต้อง dance
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชว์ดีกว่า โชว์นิดนึง โชว์นิดนึง
เอาท่าง่ายๆ เอาท่าง่ายๆเดี๋ยวอายเขา
อย่างที่บอกว่า โซ่เต้นเราก็เต้น
อันนี้คือแบบน้อยมากเลยนะคะ คือถ้าในกองนี่คือหนักมาก
แคทก็เหมือนกันแคทเป็นนักร้องร้องเพลงเพราะ
ค่ะ
ในแคทร้องเพลงผมก็ร้อง ผมก็เล่นกีตาร์ให้เล่นให้ร้องบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ให้ให้ลองใช่ไหม แล้วพี่โบจะเล่นกีตาร์
เล่นอะไรไม่เล่นไม่มีกีตาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นกีตาร์ลมไปด้วย
ไม่มีกีตาร์ไง
ร้องเพลงพี่โบ๊ทอะ
เนี่ยพอบอกร้องเพลงพี่โบ๊ทช็อตเลยอะ แคทร้องไม่ได้ไง
คือ
เล่นกันบ่อย
ดูดู เอ็ม วี ไงแล้วแบบ
อืม
เราประประทับใจฉากที่โบ๊ทเดินแล้วแบบผมปลิวใน เอ็ม
อ๋อ
วี อันนั้นอะ
โอ้เขาเท่นะ ถ้าไม่รู้จักเขาเขาเขาเท่นะ ถ้าไม่รู้จักเขาเขาเขาเท่นะ
คงเป็นสไตล์ครับผม
สไตล์
สไตล์ของของเราพวกเรามัน คือเขาบอกว่าถ้าคนสไตล์คล้ายๆกันเนี้ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ครับผม เอาง่ายครับสไตล์ครับผม
เอาจริงๆว่าพี่ต้องสไตล์เดียวกับโซ่ใช่ไหมตอนเนี้ย
แต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของ
เออ มันไม่
มันเป็นเรื่องของสไตล์ครับผม
อ้าว
สไตล์ทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันได้ครับ
อะไรอะ ไม่มีสาระเลยอะ
สไตล์ฮะ
ใช่ที่บอกว่าก็เป็นของเรื่องของสไตล์นะ
ใช่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวของสไตล์นะฮะความสนุกของซีรีส์ True for You ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ผมบอกกันเลยครับว่าเอาใจแฟนคลับของนักร้องหนุ่มเกาหลีสัญชาติไทยนิชคุณครับ เมื่อเจ้าตัวตกลงแล้วนะฮะ มาร่วมเล่นซิทคอมรับแซบ My Boss นะครับ โดยครั้งนี้เรียกว่าสลัดหมดคราบไอดอล K-pop เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่านิชคุณจะต้องมารับบทเป็นหนุ่มสุพรรณใสๆซื่อๆชื่อว่าเปียก มีความฝันที่จะเข้ามาทำงานในเมืองนะครับ เพราะอยากจะประสบความสำเร็จแบบพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพครับ
เปียกก็เลยยอมทิ้งธุรกิจโรงงานรองเท้าที่สุพรรณเพื่อมาทำงานในสำนักพิมพ์บันดาลของนันทเดชที่รับบทโดยออยธนา แต่เพราะความซื่อของเปียกก็เลยทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมาย ซึ่งวันศุกร์นี้นิชคุณก็จะเดินทางมาให้สื่อมวลชนไทยได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผลงานของเจ้าตัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณเนชคุณนะครับ ก็วันนี้ผมได้รับเกียรติมาร่วมแสดงละครซีรีส์เรื่องรับแซบ My Boss ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามมาดูนะครับว่าผมแซบขนาดไหน เราก็เจอกันครับ บ๊ายบาย
โอ้โห
เซอร์ไพรส์มากๆ
นี่ True for You คุณไปสามารถเอาตัวนิชคุณมาเลยเหรอ
อือหือ
เขาจะมีเวลาขนาดไหนอ่ะ อันนี้ต้องรอติดตามกันนะฮะ รับแซบ My Boss